ครับ สวัสดีครับ นันโปรเดเกอร์นะครับ ก็ช่วงนี้จะมีรถรุ่นหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือตัว City hatchback 5 ประตูนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องพันเทอร์โบ ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับ ช่วงนี้สังเกตว่า Honda ที่ออกมาเขาจะเรียก downsizing engine นะครับ ก็คือ เครื่องที่มันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ วันนี้จะพาไปรับรถนะครับ ว่าเราจะ ตรวจเช็ครถยังไง มีอะไรที่เราจะต้องดูเป็นพิเศษกันบ้างนะครับผม ในแบบที่เซลล์ไม่ได้บอกเราหรือว่าในแบบที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าบางที เพื่อนๆหลาย ๆ คนเนี่ยเพิ่งรับรถคันแรกเราก็ไม่รู้จะต้องดูอะไรดูแค่ภายนอกหรือเปล่า หรือจะดูภายในหรือจะต้องดูเครื่องยนต์ดูอะไรดูยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน สิ่งที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้ ก็คือตัวรถรุ่นนี้ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เนี่ย เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวแจ๊สก็คือรุ่นนี้สำหรับในไทยเนี่ยจะมาแทน Honda Jazz นะครับผม ตอนแรก Jazz จะเป็นเครื่อง L15 นะครับ เป็น NA นะครับ เครื่อง 1,500 cc นะครับ 120 แรงม้า แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องที่เล็กลงนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผม ก็คือเครื่องตัวพันแล้วก็มีเทอร์โบพ่วงมาด้วยนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ ส่วนอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์แบบน้ำปกติที่เราเห็นจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์อากาศนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็ลองขับรถ test กันดูว่า feeling รับรถวันแรกเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับวันนี้ไปที่ Honda V Group แจ้งวัฒนะนะครับ พอดีรู้จักกับเซลล์ที่นั่นนะครับ น้องเพลิร์นก็จัดการรถให้ก็เลยได้รถคันแรกๆนะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวครับ ทำไมเลือกสีขาวก็ปกติ รถทุกคันเนี่ยจะซื้อสีขาวอยู่แล้วครับเพราะแต่งมามัน clean ครับเป็นความชอบส่วนตัวนะเพราะจริงสีอะไรมันก็สวยครับ สีขาวชอบใส่ฝาคาร์บอนตัดดำอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบคาร์บอนอยู่แล้วครับ ก็เลยเลือกสีขาว แล้วก็ที่รับรถกันไปแล้วที่เห็นกันจะมีสีเทาสีใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นเทา Sonic Grey ตัวนั้นก็ตัวแรกที่ทำมาก็ใส่เป็นสีของ FK ใช่ไหมตัวนี้ก็มาอยู่ในตัว City ตัว hatchback นะครับ ก็สวยดีเหมือนกัน
มีความคิดแล้วว่าจะแต่งรถออกมาแนวไหนครับ
รุ่นนี้ใช่ไหมรุ่นนี้ก็แต่งก็มีล้อ ที่เตรียมไว้แล้วเตรียมของแต่งไว้ก็มีล้อมีเบาะมีเบรกมีชุด strut โหลดเตี้ยประมาณนี้แล้วก็มีชุด part รอบคัน แต่ว่าชุด part เนี่ยอาจจะต้องสร้างขึ้นมาหลาย ๆ ส่วนนะครับ ให้มัน match กันนะครับ เพราะว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลใหม่ก็คือของแต่งในส่วนของ body part ก็ยังน้อยอยู่นะครับผม
แล้วทรงท่อเนี่ยพี่หนันคิดว่าจะเป็นยังไงเอ่ย
ตอนนี้ที่ทำไว้ในเรื่องทรงท่อนะครับ ที่ออกแบบไว้อะมันจะแบ่งเป็นสองทรง ก็คือทรงที่มันออกแนวเรียบหรูกับทรงที่ออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ ดูวัยรุ่นหน่อย ก็เดี๋ยวจะมี2โมเดลนี้ออกมาทำตลาดนะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะ ว่าเรียบหรู อีกอันนึงก็จะเป็นซิ่งจ๋าครับผม แล้วก็จะมีส่วนของน้องๆหลายคนถามมาแล้วพี่หนันจะทำท่อออกกลางรุ่นนี้ไหม ในโมเดลของตัว City ตัวซีดานนะครับ ลองทำดูแล้ว แต่มันจะติดปัญหาอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ท่อมันจะต่ำพอเรานั่ง3คนเนี่ย หลุมยางอะไหล่ของ City เนี่ยมันจะต่ำกว่า Civic เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องการเพิ่มพื้นที่สัมภาระห้องโดยสาร เขาก็เลยทำให้หลุมยางอะไหล่ต่ำมากๆครับผม พอต่ำมากๆเสร็จทำให้ท่อต่ำไปด้วยครับ แล้วท่อก็เลยขูดผืนง่ายเวลา นั่งกันเยอะๆนะครับ แบบนั่งหลัง3อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นท่อเดี่ยวน่าจะดีกว่านะ ครับผม แต่ก็ต้องลองออกแบบดูก่อนนะครับ อาจจะมีออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอพัฒนาตรงนี้ก่อน จัดการจุดด้อยตรงนี้ ถ้าเกิดจัดการตรงนี้ได้ก็จะมีออกมาให้ใช้กันนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งของ ProDrager เนี่ยกำลังสร้างขึ้นมากำลังปั้นขึ้นมาก็คือใช้รถคันนี้ที่จะไปรับในวันนี้มาเป็น prototype มาเป็นต้นแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ และนี่เดี๋ยวเราไปเจอที่ศูนย์เลยนะครับผม ครับ ตอนนี้นันก็มาอยู่ที่ศูนย์แล้วครับ ก็ได้รับรถแล้ว คันนี้จะเป็น City Hatchback สีขาวนะครับ 5 ประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ ในการตรวจรับรถนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพลินช่วยอธิบายให้ฟังนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้รับรถนะคะ City Hatchback นะคะ ตัว RS ก็คือเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คก็คือรอบคัน แล้วก็พร้อมอธิบายตัวรถไปด้วยเลย ก็จะมีตั้งแต่ตัว central lock ก็คือตัวนี้ล็อกรถก็คือตัวนี้เป็นปุ่มล็อกรถ
ครับผม
นะคะ ถ้ากดตัวนี้ล็อกรถก็คือจะมีไฟกระพริบนะคะตัวนี้ถ้าล็อกจะ3ครั้ง
ครับ
ถ้าปลดล็อกจะครั้งเดียว
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้มือสอดจะเป็นวิธีการปลดล็อก
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจะเช็คว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกคือต้องเช็คที่ประตูหลัง เพราะว่าประตูหลังจะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะด้าน
ครับ อ๋อเข้าใจครับเพราะว่าข้างหน้าพอเราล้วงแล้วมันก็จะปลดล็อกเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาในส่วนของตัวนี้ก็คือเลขตัวถังนะคะ เฟรมรถจะอยู่ด้านนี้ค่ะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้
ครับ
เปิดฝาถังน้ำมันนะคะด้านนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นฝากระโปรงใช่ค่ะดึงออกมาได้เลย
รุ่นนี้ต้องใช้มือดึงเนาะ ครับ
ตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้า
ฝากระโปรงครับ
นะคะแล้วก็จะมีตัวจัดท่านั่งนะคะ ตัวนี้ยกเบาะขึ้น
ครับผม
แล้วก็ดันเบาะลง ตัวนี้ปรับเอง
ครับ
นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวนี้ระบบของพับกระจกนะคะ กด 1ครั้งนะคะ
ครับผม
กระจกจะพับออกกระจกข้าง แล้วก็กดอีกครั้งกระจกเด้งออก
ครับ
เลือกปรับระดับสายตาค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ปรับด้านนี้
ครับ
นะคะ ตัวนี้ปลดล็อกรถ ล็อกรถ แล้วก็ล็อกกระจก
ครับ
บังคับกระจกที่4บานนะคะ ด้านนี้นะคะส่วนตัวนี้เป็นออโต้ของคนขับ
ครับผม อ๋อเข้าใจครับผม
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะตัวนี้ด้านนี้
ครับ
พับเบาะอะค่ะ สามารถพับล่างได้เลยนะคะแยกเป็นสองฝั่งเลยก็ได้
ครับ
ตัวนี้
อืม
นะคะ ถ้าจะใส่ของเยอะพับสองฝั่งเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เปิดด้านหลัง
อือหือ
นะคะบล็อกถอดล้อแม่แรงนะคะอุปกรณ์
ครับผม อันนี้ช่องใส่สัมภาระครับใช่ไหม
ตัวนี้เก็บของได้ค่ะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่นะคะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ เวลาปิดฝากระโปรงก็คือใช้ตรงนี้ได้เลย มือสอด กล้องถอยหลังด้านนี้
ครับ
โอเคแล้วก็จะไปส่วนของด้านหน้าฝากระโปรงหน้า
โอเค
ใช่ไหมจ๊ะ โอเคค่ะ ตัวนี้ของเหลวที่ลูกค้าต้องเช็คบ่อยนิดนึงนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้
ครับ
น้ำมันเบรกใช่ค่ะ
น้ำมันเบรก ครับ
ก็คือให้อยู่ต่ำไม่ต่ำกว่าตรงเนี้ยค่ะ ขีดมิลข้างล่าง
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำสำรองนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้หม้อระบายน้ำของอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ
โอเค ครับ
ที่ช่วยระบายของตัวเทอร์โบ
ครับ โอเคครับหลังจากเมื่อกี้เราได้ฟังน้องเขาอธิบายเรื่องวิธีการใช้งานรถมาแล้วนะครับเราจะมาตรวจสอบรถด้วยตัวเองกันอย่างแรกที่อยากจะเริ่มต้นก็คือตรวจสอบที่ตัวภายนอกก่อนนะครับ ว่าภายนอกเป็นยังไง หลักๆเวลาดูภายนอกเนี่ยเราดูว่าสีสภาพสมบูรณ์ไหมมีรอยหินกระเทาะไหม มีลักยิ้มไหมนะครับผมเพราะว่ารถที่ผลิตจากโรงงานมีการขนส่งเนี่ยในขณะขนส่งก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับผมเราก็มาดูจากดูง่ายๆครับจากมุมแสงนะครับ ดูแสงสะท้อนรอบๆคันนะครับว่ามีร่องรอยอะไรไหม มีรอยหิน ไหมสีสมบูรณ์ไหมโอเค พอเราดูแล้วเนี่ย ทั้งคันเนี่ยผมตรวจแล้วรอบแรกก็คือไม่มีอะไรนะครับต่อไปเราก็มาดูที่พวกรอยต่อต่างๆนะครับ รอยต่อเนี่ยเวลาประกอบเนี่ย มันจะมีเวลาเขาประกอบรถยนต์นะครับเขาจะมีตัวมาตรฐานวัดว่าระยะห่างตรงนี้ เป็นเท่าไหร่ยังไงเราก็ดูตรวจดูด้วยสายตานะครับว่ามันเท่ากันไหมอันนี้ ลองโอเคพอเราดูพวกรอยต่อต่างๆแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ดูพวกพลาสติกต่างๆนะครับพวกนี้ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับดูว่าเรียบร้อยไหมนะครับ ขอบยางต่างๆนะครับดูให้รอบๆคันนะครับผมก่อนรับรถนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ควรจะดูนะครับพวกสนิมต่างๆนะครับตามจุดข้อต่อเนี่ยตามจุดข้อต่อพวกนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่า Honda นะครับเขา จัดการเรื่องสนิมตามจุดต่างๆโดยใช้ขี้ผึ้งทาตามเนี่ยครับตามรอยต่อพวกนี้ที่อาจจะเกิดสนิมได้นะครับตอนนี้เราก็ตรวจเช็คเบื้องต้นดูว่า มีอะไรเรียบร้อยไหมยังไงนะครับส่วนคันนี้ก็สมบูรณ์ครับไม่มีอะไรครับ ลองเปิดดูนะครับฝาท้าย อุปกรณ์ครบไหม ยางอะไหล่ครบไหมนะครับ แล้วก็ ตรวจดูในห้องเครื่องนะครับว่าในห้องเครื่องเนี่ยสมบูรณ์ไหมของเหลวเป็นยังไงนะครับ โอเคมาดูใต้ฝากระโปรงกัน ใต้ฝากระโปรงนะครับดูระดับน้ำนะครับที่น้องเขาบอกไว้เมื่อกี้ ก็เป็นปกติที่เราต้องดูนะครับน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันอินเตอร์โทษทีครับน้ำยาสำหรับหล่อเย็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้วก็ภาพรวมๆของเครื่องนะครับส่วนใหญ่เครื่องใหม่ๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม ใต้ฝากระโปรงก็ไม่มีอะไรนะครับ สวยงาม แล้วก็รุ่นนี้ ให้ยางมา เป็นโยโกฮาม่านะครับขอบ 16 นะครับผม Blue Earth หลักๆก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่าว่า feeling ในการขับจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงภายในห้องโดยสารกันด้วยนะครับผม ไปขับรถกัน รับรถมาแล้วนะครับแต่สิ่งแรกที่บอกเลยว่าเบื่อทุกครั้งนะครับที่รับรถใหม่นะครับน้ำมันหมดครับตอนนี้ไม่เหลือเลยครับ ยังไม่ไปไม่ถึงไหนนะครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือความแน่นของรถนะครับ ก็ช่วงล่างค่อนข้างแน่นครับซิตี้ตัวนี้ดีกว่าตัวก่อนๆมากนะครับพัฒนาขึ้นตามลำดับเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัว RS นะครับสังเกตเบาะนะครับเบาะมันจะเป็นแบบขีดแดงนะครับแล้วก็เป็นด้ายแดงนะครับ ตรงกลาง จะเป็นหนังคล้ายๆ Alcantara นะครับ คล้ายๆ Alcantara นะครับจะค่อนข้างผมชอบนะเพราะว่ามันจะเป็นเบาะที่ค่อนข้างให้ความกระชับนะครับเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับ
พี่หนันครับการตรวจสอบรถมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผมการตรวจสอบรถคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราใช้ไปเนี่ย รถมันมีระบบ warranty อยู่แล้วถามว่าทำไมถึงรู้เพราะว่าแต่ก่อนนั่นนะอยู่บริษัทรถยนต์นะครับแล้วก็ทำงานในตำแหน่ง warranty analyst ก็คือวิเคราะห์คุณภาพรถยนต์นะครับผม ก็ ถามว่าทำไมเราต้องตรวจ เพราะว่ารถเนี่ยเวลาผลิตออกมาเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะ perfect 100%อยู่แล้ว มันจะอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น defect จากการผลิตบ้างนะครับ การตรวจสอบเนี่ยทำให้เราสามารถจะได้สิ่งที่มันเขาเรียกอะไรสมบูรณ์ที่สุดนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ลองขับดูดูองค์ประกอบโดยรวมดูเสียง ฟังเสียงจากช่วงล่าง ฟังเสียงภายในนะครับ ตอนนี้ภายในขับไปเนี่ย สะเทือนสะเทือนอย่างเงี้ยดีเลย เพราะว่าเราได้รู้ว่าพลาสติกที่ประกอบมาเนี่ย แน่นไหมเพราะว่าอย่างตอน Honda Civic ตัวที่แล้วเนี่ย ก็เสา A ทางด้านเนี้ยก็ล็อตแรกๆมันจะไม่แน่นครับเนี่ยเคาะเข้าไปจะมีเสียงแต่เนี่ย รุ่นนี้ไม่มีนะครับผม ก็ลองขับดูครับดูอัตราเร่งดูทุกอย่างนะครับผม รถใหม่ครับรถใหม่ เบรกยังไม่ค่อยอยู่นะครับ จานยังจับไม่เต็มหน้า สมน้ำสมเนื้อครับ เพราะว่ารถ ถ้ารถตอนนี้ถ้าเกิดรถใน segment เนี้ยที่เป็นรถเดิมนะครับ ไม่ต้องว่าโมนะครับ เป็นรถเดิมๆเนี่ยถือว่าตัวนี้อัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดที่สุดละ ครับ ในพิกัดเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับผม กดแล้วบอกเลยว่ารู้สึกได้ถึงอัตราเร่งนะครับผมนะครับ สนุกครับ เดี๋ยวเอากลับไปก็อาจจะเอาไปทำนิดหน่อยครับ แฟดกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำท่อเปลี่ยนพวก ระบบอินเตอร์ ระบบต่างๆที่เกี่ยวพวก performance นะครับ ตอนนี้ก็ลอง feel รถใหม่ดู โอเค โดยรวมก็ ไม่มีอะไรนะครับผม ภายในก็เงียบสนิทปกติภายนอกสมบูรณ์ก็ ถือว่าสมบูรณ์แล้วสำหรับรถวันนี้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรากลับเข้าร้านกัน แล้วก็ไป วิจัยต่อนะครับ ในส่วนชิ้นส่วนของของแต่งต่างๆนะครับผม